สวัสดีจ้ามื้อนี้ SawEsanBanthung เนาะค่ะกสิมาแนะนำอีกหนึ่งเมนูง่ายๆกันอีกแล้วมื้อนี้สิเป็นเมนูลาบไก่อีกสูตรหนึ่งของสาวอีสานบ้านทุ่งเนาะจ้าสิเป็นเมนูลาบไก่ใส่หนังไก่กรอบพร้อมเดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงกันเลยนะจ้า อันนี้มันจะเป็นไก่ที่เรา ล้วนสุกแล้ว นี่นะคะ อันนี้เราล้วนสุกแล้วขั้นตอนต่อไปนี่เราก็สิเริ่มปรุงกันเลย ก็สิมี เดี๋ยวเราสิใส่พริกป่นลงไปก่อน อันนี้ก็สิเป็นพริกป่นที่เรา คั่ว กันใหม่ๆเลย มันสิหอมกรุ่นนะจ๊ะ หลังจากนั้นค่ะอันนี้ก็สิตามด้วย พริกหั่นกับหอมแดงซอยใส่ลงไป อันนี้ก็สิเป็นข่าอ่อนหั่นฝอย ผงนัวใส่ลงไป น้ำปลา คนให้เข้ากัน กลิ่นโชยมาเลย มันสิบ่แซ่บได้จั่งใด หอมกรุ่นมาเลยจ้ะ พอคนให้เข้ากันแล้วแล้วบัดทีนี้เราก็สิตามด้วย น้ำบักนาว ใส่บักนาวลงไป ใส่บักนาวลงไปแล้วเรียบร้อยคนให้เข้ากัน สีสันนี่มาเลยนะจ๊ะเนาะ สีมาก่อนเลยหน้าตามาก่อนเลย หลังจากนั้นเราก็จะชิมรสชาติเบิ่ง ขาดเหลืออันใดก็เติมเพิ่มเข้าไป ขาดน้ำปลาเติมน้ำปลาลงไป ความเปรี้ยวอีกหน่อย ใส่ความเปรี้ยวลงไปอีก พอ ได้ที่แล้วจ้ะ ข้าวคั่ว ใส่ลงไป คนให้เข้ากัน บ่ว่าสิเป็นหน้าตาบ่ว่าสิเป็นกลิ่นก็มาแล้วเรียบร้อย ความอร่อยมันสิไปไสพ้น หอมค่ะ นี่ก็จะเป็นหอมหั่นซอย สะระแหน่ ใส่ลงไปตามใจมัก เป๊ะอีหลีจ้า เป๊ะไปเลย สีสันมาเป๊ะเวอร์ สูตรสาวอีสานบ้านทุ่งจ้าอันนี้สิเป็น หนังไก่ทอดกรอบ ใส่ลงไปตบท้าย นี่เลยจ้า อร่อยยิ่งนัก ชิมรสชาติอีกรอบ แซ่บมาก ถึกใจคอยหลายพี่น้องเอ้ยแซ่บอีหลี ซ้ำนี่กะ จัดใส่จานกันได้เลย อีกหนึ่งสูตรของสาวอีสานบ้านทุ่งเนาะจ้ะก็สิเป็นลาบไก่ หนังไก่กรอบ แซ่บอีหลี ซ้ำนี่กะเสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟก็อย่าลืมนะจ้าคลิปหน้าต่อไปเฮาเจอกันอีกแน่นอนกับเมนูแซ่บๆนัวๆแบบนี้ ก็อย่าลืมติดตามชมกันเนาะค่ะ